นี่โอ้อันนี้สวยเลยครับท่านผู้ชม นะถุงที่3นี่สวยเลย หมักละเอียด นะครับ แบบนี้ใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมหนักพอสมควรนะเนี่ย นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยากจะพาท่านผู้ชม มาชมปุ๋ยหมักใบก้ามปูที่ผมได้หมักไว้ในถุงหมัก จำนวน3กระสอบ ซึ่งในคลิปในเรื่องของการหมักเนี่ยได้ลงไปแล้วเมื่อ2เดือนที่แล้ว ก็หมายความว่า ปุ๋ยหมักตัวนี้ มันมีอายุ2เดือน นะครับหมักในกระสอบเนี่ยอายุได้2เดือนเดี๋ยวลองมาดูกันว่า หมักในกระสอบ มันจะแตกต่างกับการหมักที่ผมหมักในวงตะข่ายหรือไม่นะครับ เพราะว่า หมักในวงตะข่ายมันจะเป็นวงใหญ่ วงใหญ่กองใหญ่แล้วก็ใส่ จำนวนของ ใบก้ามปูนี่ได้เยอะ เพราะนั้นปุ๋ยหมักเนี่ยนะครับอันไหนที่มันกองใหญ่ นะปุ๋ยหมักที่เราทำกองใหญ่ๆเนี่ย มันก็จะมีความร้อนเยอะ การมีความร้อนเยอะก็หมายความว่ามันมีจุลินทรีย์เยอะ จุลินทรีย์มันไปช่วยในเรื่องของการช่วยย่อยสลายวัตถุที่เราไปหมัก นะเมื่อมัน ทำการย่อยสลายหรือมันทำงานหรือมันขยายตัว เพิ่มปริมาณเยอะๆเนี่ย เมื่อจุลินทรีย์เขาทำงานมันก็จะปลดปล่อยพลังงานออกมา ก็เป็นลักษณะของความร้อน นะครับเมื่อปุ๋ยเรามีจุลินทรีย์เยอะ มีความร้อนเยอะอบกันเยอะ มันก็ย่อยสลายได้ดีกว่ากองปุ๋ยเตี้ยๆนะครับ อีกปัจจัยหนึ่ง เรื่องการหมักปุ๋ยนะครับที่อยากจะให้มัน ย่อยสลายได้ ดี นะครับเงื่อนไขที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความชื้นหรือการเติมน้ำ นะครับการดูแลเรื่องน้ำ ว่าเราจะเติมน้ำเราดูแลเรื่องน้ำดีหรือไม่นะครับดีหรือไม่ ถ้าเรา เติมมั่งไม่เติมมั่ง ปุ๋ยของเราก็จะย่อยสลายช้าเพราะว่าความชื้น มีไม่เพียงพอนะครับความชื้นมีไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่ จะย่อยสลายปุ๋ยของเรามันก็อาศัยความชื้นหรืออาศัยน้ำนะครับถ้าปล่อยให้แห้ง นะให้แห้งจุลินทรีย์ก็ไปทำงาน จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิต ตัวเล็กๆนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นเขาจะอาศัยความชื้นก็คือน้ำกองปุ๋ยของเราต้องมีความชื้นตลอดเวลาจุลินทรีย์ของเราถึงจะไม่ตายและมันก็จะขยายตัว เพิ่มทวีคูณเป็นจำนวนมากๆเมื่อมีจุลินทรีย์มาก ปุ๋ยของเราก็ถูกย่อยสลายไวนั่นเองครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาลองมาดูกันว่า3ถุงที่ผมหมักไว้เนี่ย ว่า มาดูหน้าตาปุ๋ยมันเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่ได้มาดูตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะเท เอากองตรงนี้ผมปูผ้าเต็นท์ผ้ายางไว้เนี่ย ปูผ้าเต็นท์ไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะมาเทตรงนี้เพื่อจะผึ่งหรือจะมาตากในร่มตรงนี้ไว้ นะครับดูว่าหน้าตาปุ๋ยที่เราหมักในถุงเนี่ยมันจะดีหรือมันจะงามขนาดไหนมาดูกันครับก่อนอื่นก็ <coughs> มาดูถุงแรกกันครับว่า หลังจากที่หมักไป2 เดือนแล้วเนี่ย นะครับว่าหน้าตามันเป็นแบบไหนดูถุงนี้มันจะดีไหม อ๋อมาดูถุงนี้กันท่านผู้ชม ถุงนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ก็ท่านผู้ชม นะครับยังไม่ย่อยสลายดี เนาะยังไม่ย่อยสลายดีแต่ความชื้นก็มีอยู่ นะครับความชื้นก็มีอยู่ ความชื้นก็มีอยู่ นะย่อยสลายยังไม่หมด นะครับ ย่อยสลายยังไม่หมด ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ยังเป็นใบ เยอะอยู่ ถ้าถามว่าเอาไปใช้ได้ไหมแบบนี้ แล้วก็เอาไปใช้ได้ไหม แบบนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้แล้วครับท่านผู้ชม ถ้าเราจะเอาไปผสมดินปลูก ดินปลูกของเราก็จะโล่งเนาะจะโล่งจะโปร่งจะร่วนซุย นะครับแบบนี้ก็ใช้ได้นะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ แต่สำหรับถุงนี้ผมคงจะ เอาหมักต่อไปก่อนเอาหมักต่อไปก่อนนะครับเพราะว่า ผมอยากให้มันย่อยสลายกว่านี้เนาะมาดูถุงที่สอง เดี๋ยวยกนิดนึง ขยับนิดนึง ถุงที่สองนะครับผู้ชม ถุงที่สองนี่จะย่อยสลายดีกว่าถุงแรก นะเพราะว่ามี ความ ละเอียดเพิ่มขึ้น นะครับมีความละเอียดเพิ่มขึ้นท่านผู้ชมดู แต่ก็มีใบปนอยู่เยอะอยู่ แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับแบบนี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะมีใบอะไรมาปนมันเล็กๆน้อยๆอยู่ มันยังถึงแม้ว่ามันจะย่อยสลายไม่หมด นะครับก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ในถุงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นำไปใช้ได้แล้วครับไปเป็นปุ๋ยได้แล้วครับท่านผู้ชมแบบนี้ นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมที่หมักอยู่ อยากจะหมักต่อไปก็หมักได้ครับถ้าเราไม่รีบใช้ก็หมักไว้ทิ้งไว้อีกได้นะครับหมักไว้ที่เดิมนี่แหละครับ นะครับถ้าจะใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้ ถ้ายังไม่ใช้ยังไม่รีบใช้ มีปุ๋ยเยอะอยู่ก็ สามารถที่จะหมัก ไว้ต่อไปได้ครับท่านผู้ชมครับ มาดูอันที่3มาดูถุงที่3ครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ ถุงที่3นี่โอ้อันนี้สวยเลยครับท่านผู้ชม ถุงที่3นี่สวยเลย หมักละเอียด นะครับ แบบนี้ใช้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม แบบนี้ใช้ได้เลยเนาะ สามารถที่จะไปทำปุ๋ยได้แล้วนะครับแต่ว่าที่มาจับดูวันนี้ก็มาเช็คดูแล้วก็ มาดูความชื้น ก็ยังมีความชื้นเยอะอยู่นะครับนำมาปั้นดูอย่างเงี้ย มันก็ยังเป็นก้อนอยู่เดี๋ยวผมก็จะเอาไปผึ่งเอาไปตากก่อนนะครับ เอาผึ่งไปตากให้มันมีความชื้นมันลดลง อีกนิดหนึ่งนะครับอันนี้สวยเลยครับท่านผู้ชมสวยเลย เนาะ สวยเลยอ่ะครับเดี๋ยวผมจะเอา กระสอบเนี่ยเอาถุงนี่แหละถุงหมักถุงที่3นี่แหละ เอา ไปผึ่งไปตากก่อนส่วนถุงที่1ถุงที่2นี่ก็จะทิ้งไว้ก่อน ผมก็จะหมักทิ้งไว้ก่อน นะครับยังไม่เอาตาก เพราะว่าปุ๋ยผมเยอะเนาะปุ๋ยผมมีหลายอย่าง ก็อันนี้มันพร้อมใช้งานแล้วก็ จะเอานี้ไปตากก่อนครับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาดู วิธีการตากปุ๋ยครับโอ้หนักพอสมควร ก็ตอนนี้จะเอาถุงที่3ครับท่านผู้ชม ถุงที่3มาตากเนาะมาผึ่ง ก็จะยกเทแบบนี้ครับ หนักพอสมควรนะเนี่ย นะครับ ก็ได้เยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชม ปุ๋ย1ถุง เนาะตอนนี้ผมก็จะ เอามาเกลี่ยให้มัน ให้ความชื้นมันลดลง ผมก็เอาตากไว้ในร่มนี่นะครับท่านผู้ชม ตากไว้ในร่ม เราไม่ต้องย้ายไปย้ายมาเนาะ ไม่ต้องย้ายไม่ต้องเก็บตอนเย็น กลัวฝนจะตก อันนี้ก็สามารถที่จะ ใครที่มี โรงรถมีอะไรพื้นที่ว่างก็ หาผ้าเต็นท์ผ้ายางแบบนี้นะครับท่านผู้ชม เอามาปูรองแล้วก็ เอาปุ๋ยเราตาก นะครับนี่ก็จะมาผึ่งลมให้มันแห้ง นะแห้งเอง นะให้ลมมันโกรกไปโกรกมาให้มันแห้ง ปุ๋ยก็ควรจะแห้งอยู่ มีความชื้นเหลืออยู่ประมาณสัก 20-30% นะครับเพื่อรักษาความชื้น ไว้รักษาจุลินทรีย์ดีๆไว้ในปุ๋ยของเราบ้าง นะครับ ถ้าเราตากแดดเพียวๆ 2-3 แดดมันก็จะแห้งเกิน นะครับจุลินทรีย์มันก็จะตายหมด ถามว่าตากแดดได้ไหมก็ตากแดดได้แต่ว่าเราต้อง ควบคุม นะครับควบคุม คอยเช็ค ว่าความชื้นมันได้ยัง ถ้าความชื้นมันได้ <coughs> เราก็ จัดเก็บใส่กระสอบจัดเก็บใส่ภาชนะ เตรียมที่จะเอาไว้ใช้ต่อไป นะครับ อันนี้ผมก็จะมาผึ่งไว้อย่างนี้ ประมาณสัก2 วัน นะวัน2 วันมันก็ จะเริ่มหมาดๆเนาะเริ่มหมาดๆแล้วก็ความชื้นมันก็จะได้ หลังจากนั้นก็ จะจัดเก็บ นะครับจัดเก็บใส่กระสอบใส่อะไรไว้เตรียมที่เอาไว้ใช้ นะครับ อันนี้ก็จำนวน1ถุงท่านผู้ชม ถุงหมัก1ถุงถ้ามันมีความชื้นเหลือ 20-30% น่าจะได้ไม่ต่ำกว่า150กิโลนะครับถ้าเราทำขายเอาอย่างถูกๆกิโล20 บาท ก็ได้เงินอยู่นะครับได้เงินอยู่นะครับก็ได้มีกำไรพอสมควรนะครับถ้าใครคิดอยากจะทำปุ๋ยหมัก ใบก้ามปูขายหรือปุ๋ยหมักอื่นๆ ก็ถ้าทำในจริงๆจังๆก็จะเป็นรายได้เสริมของเรานะครับเป็นรายได้เสริม นะที่ จะช่วยจุนเจือในครัวเรือนของเรานะครับ หรือใครทำเป็น อาชีพหลักก็จะเป็นรายได้หลักนะครับท่านใดสนใจที่จะเอาไปเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักอะไรก็ ลองไปฝึกทำแล้วก็ ควรจะหาความรู้เพิ่มเติม นะในเรื่องของการทำปุ๋ย ก่อนที่เราจะทำออกจำหน่ายให้กับ ผู้ใช้หรือผู้บริโภคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาดูปุ๋ยหมักในถุง ปุ๋ยหมักใบก้ามปูในถุงหมักไว้2 เดือนแล้ว นะมีอยู่3ถุงถุงที่1ถุงที่2ก็ ย่อยสลายยังไม่ดีความชื้นก็มีอยู่ความชื้นดีอยู่ แต่ว่าย่อยสลายยังไม่ดีนะครับแต่ว่าถุงที่3เนี่ย รู้สึกมันจะย่อยสลายดีกว่าเพื่อนผมก็เลยเอาถุงที่3เนี่ย มาตากก่อน เพื่อที่จะเตรียมไว้ใช้ต่อไปครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ รับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดฝากกดติดตามให้กับช่อง ตั้มเกษตรพอเพียง นะครับเห็นว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ต่อน้องก็ฝากกดแชร์กันต่อๆไปครับสวัสดีครับ